Kiss Kiss Boom Boom
Kiss Kiss Boom Boom มาเอา
อ่ะ อ่ะเขา
ก็ไม่ก่อนดิ
ได้
มา โอเค
เฮ้ยไวจัง
เป่ายิงฉุบยิงฉุบเป่ายิงอะไร
เฮ้ย มันเสมอเกินสองสอง
อันนี้ไงเมื่อกี้ได้แล้วเนี่ย
อ่ะ
มากินกันดิ
โอเค อันนี้ก็ได้
อ่ามาของเขา
<laughs>
อ่าผมเนี่ยอันนี้ ไม่เอาเดี๋ยวนี่ มาใหม่
อันนี้แล้วกัน
ฮ่า
ฮะ จริงเหรอ ไม่อยากเชื่อเลย อืม
อืม
อร่อยวัง <laughs> อ่า นี่แล้วกัน
ฮ่า
ฮะ อืม
ฮ่า
เป็นอันนี้
ฮ่า
ฮะ ทำไมมันเยอะจัง
นี่
อะไรวะ โกงปะเนี่ย
โกงไงอ่ะเป็นคนเลือกนะ
อ่า นี่ก็ได้ นี่ อันนี้เลย
โอเค
อะไรอ่ะ
เอา
ทำไมมันเยอะจัง
ก็มาหยิบก็มาหยิบโดนอ่ะ
หอมสิ อันนี้แล้วกัน
yes นี่
ไม่กินแล้ว
เอา
เอาอันนี้แทน
ไม่โยน
ฮะ จริงเหรอ
จริง
อ่ะ
ไม่เล่นต่อเลยเอาดีๆ
งั้นเขากินให้หมดเลยไหมทีเดียว
อันนี้ก็อร่อยนะเนี่ย
ใช่
หรือว่าของใหม่เราจะเป็น
เฮ้ย